ฮัลโหลกูรู้จักมึงป่ะเอ่ยชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำดึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกาจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกับซ่องเลยก็ไปสู่ที่ที่ตัวมึงแม่งจากมามีอะไรมึงฝากมามีใครไหมที่อยากลาปากมาและหน้าเฮียอะไรเฮียใจแทนฟิกเสร็จจำมึงเคี้ยวมันชิคแคทหวนเหมือนลูกคลิกเก็ตมึงคงเสร็จไม่ใช่ซิกแต่ว่าซวยจะวันวงวัดมวยดูด้วยในดงคำปากไม่ต้องพามเก่งกายจงเท้ากำหมัดสัตว์ปากพูดมามึงจงจำยำไปวลีทฤษฎีการกระทำรู้ดีแต่ละคำอย่าถลำกูนำลำเด็กเฮอหมอยปากหอยปากปูกูชนะด่าอยู่ว่ามึงเจ๋งได้ทำซ้ำกูจะไม่แรปก่อนที่มึงจะจำความกูไม่ได้เจ๋งและไม่ต้องเสือกทำตามไม่ได้มาด่าหรือมาเน็บแต่มาเก็บเดี๋ยวมึงเจ็บเบ็ดเสร็จร้องเย้ตอนกูคำรามตามฟังทันไหมในว่าโฟที่ว่ารัวเห็นแตะลัวมีแต่มัวถุยลามไม่สัวลกันมาแล้วกันไปพ่นแต่ละคำซ้ำๆอยู่ลำไปบนสเตจงองแงงแพ้ถูกมั่นใจเสียงกูดังใจมึงถึงตีในทันใดแรปไปยังมึงแต่ไม่ค่อยหายมันควันไฟข้ามาเลยเธอเปิดเปื้อนชวนเลื่อนเตือนกันเดี๋ยวเราพูดแล้วมันสไลด์อย่างนำกูก็ไปแล้วให้มันไวมันมืดไหมทางที่มึงหาว่าจะชนะกูยังไงฮะช่วยตอบทีมึงจะชนะกูยังไงรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำดึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่า